ไปดูกันต่อเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ของศาสนาอิสลามค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนสมานมิตรวิทยา อยู่ที่ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนและอาหรับนะคะ ที่ต้องการจะศึกษาเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของอิสลาม ในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในสกู๊ปพิเศษนี้ค่ะ
ในวิถีชีวิตของอิสลาม อัลกุรอานถือเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิมทุกคน คำสอนต่างๆในอัลกุรอานถือเป็นคำสอนที่ถูกต้องและดีที่สุด รวมถึงครอบคลุมในทุกๆด้านของการดำเนินชีวิต ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีวิถีชีวิตในแบบอิสลาม โดยการนำอัลกุรอานมาเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัด จึงทำให้มีการสะสมคัมภีร์อัลกุรอานตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน โดยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน เป็นแหล่งรวบรวมคัมภีร์อัลกุรอานโบราณที่ทรงคุณค่า จากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส และคาบสมุทรแหลมมาลายูนุซันตารา รวมถึงบางประเทศในโลกมุสลิมที่เคยมาติดต่อกับประเทศไทยในอดีต มีอายุตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี เพื่ออนุรักษ์มรดกทางศิลปวัฒนธรรมอิสลามที่มีอยู่ในพื้นที่ให้คงอยู่สภาพสมบูรณ์ที่สุด
ศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม เราก็ได้รับการช่วยเหลือจากกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมในการที่จะมาอนุรักษ์มรดกทางศิลปวัฒนธรรม อิสลามที่อยู่ใน พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ซึ่งในมรดกที่ตกทอดอยู่ในพื้นที่ก็มีคัมภีร์อัลกุรอานที่คัดด้วยลายมือที่ไม่ได้รับการอนุรักษ์ เราก็ได้รับความร่วมมือและก็มาจัดตั้งเป็นศูนย์การอนุรักษ์ก็มา อนุรักษ์แล้วก็มาซ่อม ทำให้เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานขึ้นในพื้นที่ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็จนถึงวันนี้ก็ได้ จัดตั้งเป็น พิพิธภัณฑ์ที่มีรูปแบบการอนุรักษ์และก็รูปแบบการดูแล ที่มีองค์ความรู้ทางด้านการอนุรักษ์พร้อมๆกัน
สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่ต้องการเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของอิสลาม อีกทั้งยังได้เคยต้อนรับคณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตจาก สิบ ประเทศมุสลิมหรือ โอ ไอ ซี นอกจากนี้ชาวมาเลเซียที่มีความใกล้ชิดกับคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังนิยมเข้ามาศึกษาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมอิสลามของคนในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศอาเซียน
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่ง ที่ได้รับความสนใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มการท่องเที่ยวประเทศที่อยู่ในอาเซียนเราก็ได้มีโปรโมทและก็ดึงดูดความสนใจของทุกภาคส่วนในโลกมุสลิมโลกอาหรับและก็แหล่งมาลายูนุซันตารามาพร้อมๆกันในอนาคต
นักท่องเที่ยวมาเลเซียส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นศาสนาอิสลามก็คือมลายูนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาสนใจอยู่แล้วกับ สาม จังหวัดบ้านเรา แล้วก็คือที่นี่ก็คือเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่ให้น่าให้ความสนใจมากที่สุดเลยค่ะ เขาพยายามมาคือคือมีเป็นจุดสำคัญอะค่ะ ยังไงเขาก็พยายามที่จะมารู้จักบ้านเราให้มากที่สุดอะค่ะ
So datang sini tujuan untuk jejak ulama itu menziarahi pondok-pondok dan juga uh, yang berkaitan dengan peradaban Islam di selatan Thai lah. Kita orang selalu kerap masuk ke Thailand, tapi datang ke Thailand tu untuk leisure, makan-makan untuk ni. Tapi untuk uh, ke arah uh, Islam, jejak ulama pondok-pondok ini merupakan kali kedua bagi saya. Semua suka. <laughs> Semua suka. Uh, orangnya baik, makanan sedap, semua peramah, semua okey. Semua suka.
พิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน ได้รับการบูรณะซ่อมแซมเรื่อยมาโดยกรมศิลปากร ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบได้ในเร็วๆนี้ ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมต่อเยาวชนคนรุ่นใหม่ และพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่ออนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอิสลามที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ให้แก่จังหวัดชายแดนภาคใต้และภูมิภาคอาเซียน